อย่าพ่ายเพราะคำว่าชิน เราอยากได้สิ่งดีๆจากคนอื่น เราอยากให้คนอื่นทำดีต่อเรา เราอยากให้คนอื่นเอาใจใส่เรา เราอยากให้คนอื่นให้เกียรติเรา เมื่อแรกเริ่มได้ในสิ่งที่ปรารถนา เรารู้สึกสำนึกขอบคุณ เราซาบซึ้งในใจ แต่พอวันคืนผ่านไปนานวัน เรากลับชินกับสิ่งที่ได้รับ ชินกับการที่ใครคนหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งทำดีต่อเรา และยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือ เราคิดว่าสิ่งที่คนอื่นทำดีต่อเรานั้น มันเป็นเรื่องสมควร เขาสมควรทำดีต่อเรา เราสมควรได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้น และเมื่อวันหนึ่ง เขาเหล่านั้นไม่ดีต่อเรา เราจึงรู้สึกขุ่นเคือง เคืองแค้น และเริ่มชิงชัง อันที่จริงไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่ดี แต่เป็นเพราะเรานั่นแหละที่ได้คืบจะเอาศอก เป็นฝ่ายได้อยู่เสมอ ได้จนเคยชิน ได้จนลืมตัว ได้จนลืมสำนึกขอบคุณ ชีวิตจากนี้จึงทุกข์ ขอบคุณบทความดีๆ จากลูกสวนบุ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ